เริ่ม
สวัสดีครับ ครับผมมาพบกับเราอีกแล้วนะฮะกับวงหอในพาเพลินนะฮะ ครับวันนี้นะฮะก็จะดูหลากสีนะฮะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะครับผม 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
อะไรวะ
ครับผมครับก็เนื่องจากเป็นวันแห่งความรักนะฮะเราก็จะมาเล่นเพลงรักๆนะฮะสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีแฟนนะฮะก็ใครที่ยังไม่มีก็ขอให้ได้ขอให้โดนไวๆนะฮะ ครับผมอย่าลืมนะฮะ เดือนแห่งความรักนะครับต้องโดนนะฮะอย่ามาโสดนะฮะเดือนนี้ไม่เอาโอเค ครับวันนี้เราจะมาเล่นเพลงอะไรกันฮะ
ครับก็วันนี้เราจะมาเล่นคนที่ถูกรักนะครับผม
คนที่ถูกรักจากวงอะไรครับ
บอดี้สแลมครับ
ครับผมเอาถือว่าเอาใจ เดือนแห่งความรักกันเลยทีเดียว
ครับผม
ครับผมนะฮะวันนี้จะแปลกตามมาหน่อยนะฮะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราคลิปที่แล้วนะฮะเราอัดกันแค่3คนนะฮะมีแท็กมีผมแล้วก็มีพี่บิงนะฮะแต่วันนี้ครับมีคนเขย่าไข่คนใหม่ฮะ ชื่อแม็กครับผมสุดหล่อนะฮะ กว่าจะเคลียร์คิวเขามาได้คงยากลำบากนะฮะ
คิวยุ่งนะครับผม
ไม่เคลียร์คิวเขาต้องขออนุญาตผู้ปกครองครับ
อ๋อเคลียร์กับแม่ครับ
โอเคกับแม่
แม่ดุนิดนึง
โอ้
อ้าว
โอเคโอเค ครับผมลองรับชมรับฟังนะฮะกับคนที่ถูกรักจากบอดี้สแลมนะฮะพวกเรามา cover นะฮะดูว่าจะเกรียนแค่ไหนก็ลองฟังดูครับครับผมคนที่ถูกรัก ใจ ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง ก็รักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง ผิดหวังมากี่หนเมื่อรักคนที่เขาไม่ได้รักเราก็ช้ำใจอย่างนี้ สุดท้ายต้องโดนเขามองผ่าน สุดท้ายไม่มีใครต้องการ ไม่รู้นานแค่ไหนจะได้ใจจากใครสักทีก็อยากเป็นคนที่ถูกรัก ก็อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ มีใครบ้างไหมสักคน เธอ กันแล้วเธอกับฉันก็เจอกัน ความหวังมีอีกครั้งในใจฉัน เจ็บช้ำมาอย่างนั้นแต่ฉันยังจะขอลองอีกสักทีจะร้ายดีอย่างไร สุดท้ายถ้าเธอนั้นมองผ่าน ถ้าฉันไม่มีใครต้องการ อย่างน้อยมันก็คุ้มจะทุ่มเทให้มันรู้ไปก็อยากเป็นคนที่ถูกรัก ก็อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้
ได้ไหม
แค่อยากเป็นคนที่เธอรัก แค่อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ แค่สบตาฉันและช่วยตอบว่าเธอจะรักกันได้
ได้ไหม
ได้อย่างที่ฉันรักเธอ ก็อยากเป็นคนที่ถูกรักก็อยากเป็นใครสักคนที่มีความหมายช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ ก็อยากเป็นคนที่เธอรัก ก็อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ แค่สบตาฉันและช่วยตอบว่าเธอจะรักกันได้
ได้ไหม
ได้อย่างที่ฉันรักเธอ เธอ
ช่วยบอกกับฉันได้ไหม เธอ
ครับผมนะฮะ ผ่านไปแล้วนะฮะคนที่ถูกรักนะฮะจาก บอดี้สแลมนะฮะแล้วก็ ผ่านการ cover โดยวงหอในพาเพลินนะฮะครับผมเป็นไงฮะก็เกลียนขนาดไหนนะฮะกับเพลงคนที่ถูกรักนะฮะ ครับ <coughs> เนื่องจากเดือนนี้ฮะ
ปิดแล้วบอกกูด้วย ปิดแล้วบอกกูด้วย
เฮียอะไร ครับผม จากเดือนนี้นะฮะเป็นเดือนของความแห่งความรักนะฮะ พวกผมก็อวยพรไปแล้วล่ะว่าขอให้ได้ขอให้โดนนะฮะแต่สุดท้ายเลย วันนี้พี่บิงเขาว่าอยากจะฝากอะไรให้กับทุกๆคนนะฮะสำหรับคนโสดนะฮะหรือว่าคนที่มีคู่ก็ได้เหอะ
นี่
ว่าไง
ไม่
ผู้ชายนับสามมีอะไรอยากจะพูดครับ
อ๋อ
เสี
นับถึง 100แล้ว
ย
อ๋อไม่มีอะไรฝากมาครับแค่อยากบอกว่า สำหรับวันวาเลนไทน์นี้นะครับที่ใครยังโสดอยู่นะครับพวกเราสี่คนว่าง
ไม่อ่ะโอ้
เอาแล้วใจมา
โอ้
ว่างทุกคนนะครับติดต่อหลังไมค์ได้นะฮะ
ของผมก็เริ่มไม่สงบสุขแล้ว
ครับผม
โอเค
ครับผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นก็อย่างที่พี่บิงบอกนะฮะยังโสดอยู่ทุกคนนะฮะแต่คนนี้เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วนะฮะแต่อีก3 คน
สามคนยังโสดนะ
โสดอยู่ฮะทักแชทมาได้นะถ้าไม่กล้าก็ add มา <laughs> โอเคครับผม ยังว่านะฮะว่าถ้า สมมุติถ้าชอบเพลงไหนแล้วก็อยากฟังเพลงไหนนะฮะเขียนมาได้เลยบอกพวกเราทางแชทได้เลยนะฮะอย่าลืมครับผมแล้วก็ ฝากไว้อย่างนึงคือรอพี่ก่อนคลิปที่ผ่านมานะทะลุ500วิวที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้
โอ้โห
สุดยอด แชทกูจะอ่านแชทอย่างนี้เลย <laughs> ครับผม ก็เจอกันคลิปต่อไปนะฮะแล้วก็เพลงต่อไปแล้วเจอกันใหม่นะฮะสำหรับเดือนหน้าโอเคสวัสดีครับ
ครับ